สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็อากาศดีนะคะ ลมก็พัดเย็นดี ทีนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยไข่จะใส่สตรอเบอรี่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูสตรอเบอรี่กันนะคะ อันนี้คือแปลงสตรอเบอรี่ของยายนิดนะคะเพื่อนๆ เพิ่งเด็ดใบมันออกนะคะ เราก็จะมาทำปุ๋ยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกนะคะ ยายนิดก็เลยจะทำปุ๋ยใส่นะคะ ถ้าเขาถูกน้ำฝนเขาก็จะงามนะคะเพื่อนๆ มาดูกันนะคะว่า ปุ๋ยของยายนิดนะคะ คืออะไรนะคะ นี่ค่ะ ปุ๋ยของยายนิดนะคะเพื่อนๆ คือเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่ยายนิดก็เก็บสะสมไว้นะคะ เปลือกไข่ที่ใช้ทำอาหารนะคะเพื่อน แล้วก็เราจะเอามาตำนะคะเพื่อนๆตำนะคะ แล้วก็ ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ มีผงชูรสนะคะ นี่ไปขอมาจากเพื่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทำกันเลย เราก็จะตำไข่ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เราก็ตำมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆก็ ละเอียดได้เท่านี้นะคะ อันนี้ก็จะใส่ เกลือลงไปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะใส่เกลือลงไปนะคะ เล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใส่เยอะเขาก็จะเค็ม แล้วก็ นี่คือผงชูรสนะคะ ใส่หมดเลยนะคะ ก็ประมาณ1ช้อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ก็จะใส่หมดเลย เดี๋ยวนะคะว่าเยอะ1ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อน เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้าๆกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ผักกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ มีผงชูรสมีเกลือนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่ผักกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่กันเลยนะคะเพื่อน เห็นไหมคะ ใส่ลงไปตรงต้นเขาเลยนะคะเพื่อน เห็นไหมคะ ใช้มือโรยจะดีกว่าเนาะ มันจะโรยง่ายกว่านะคะ เห็นไหมคะ เราก็ใส่กันทุกต้นแล้วนะคะเพื่อนๆ ดูที่โคนเขานะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ ผักตรงนี้นะคะ เป็น กะเพรา โหระพานะคะเพื่อน ไม่รู้เพื่อนๆมองเห็นไหม เพราะว่า มันย้อนแสงนะคะ ยังมองไม่เห็นกล้องนะคะเพื่อน ก็โรยๆเดาๆไปเลยนะคะ ไม่เห็นนะคะว่ากล้องจับตรงไหน อันนี้คือผักซีแงะนะคะพี่น้อง ผักซีแงะบ้านเฮาใส่แกงหน่อไม้ ผักซีแงะนะคะ มาดูพริกของยายนะคะ พริกของยายนิดนะคะ ดกมากเลยค่ะเพื่อนๆ จะให้ดูนะคะ มันดกมาก เห็นไหมคะ เนี่ย กิ่งเดียวนะ แล้วก็ยังเป็นอีก เห็นไหม จากตรงนี้อีก ตรงนี้ก็จะดกมากเลยค่ะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเขาใหญ่นะคะ ดกมากๆเลย ดูนะคะ นี่ก็กำลัง ออกดอกนะคะ เราก็จะใส่ ลงไปเลยนะคะ นี่แตงกวานะคะเพื่อน เอ๊ะหักหรือเปล่าเนี่ย แตงกวา พริกนะคะ อันนี้สงสัยจะไม่ได้กินนะคะ ปีนี้ กว่าจะเป็นปีหน้านะคะ คือมะเขือเทศนะคะเพื่อนนี่คือมะเขือเทศนะคะ ดูนะคะ อันนี้คือมะเขือเทศ เพิ่งเอาใบเขาออกนะคะ นี่ก็คือแตงกวา แตงกวามีอยู่6ต้นนะคะ มะเขือเปราะนะคะ ดูนะคะ ดอกมัน แต่คิดว่าคงจะไม่ได้กินนะคะ ดูอาการแล้ว นี่คือบลูเบอรี่นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ดอกโบตันนะคะ เพื่อนกำลังตุมๆเลยนะคะ นี่คือเชอร์รี่นะคะ กล้องนี้จะไม่ซูมนะคะ เห็นไหมลูกเชอร์รี่นะคะ กล้องนี้ไม่ซูมเลย ต้นเชอร์รี่นะคะ กุหลาบนะคะเพื่อน กุหลาบเขาก็จะสวยมากเลยนะคะ เป็นกล้องใหม่นะคะเพื่อนที่นี้ใช้กล้องใหม่มันก็เลย ไม่ซูมค่ะ เป็นกุหลาบแคระนะคะ สีขาวอันนี้สีชมพูนะคะ เมื่อกี้สีขาวนะคะ ก็จะสวยหอมนะคะ จะหอมหอมนะคะเพื่อน อันนี้คือมาสม สวนนะคะ มาดูกันนะคะ มังโกนะคะอันนี้คือเขาเรียกว่ามังโกนะคะ ปีนี้ไม่งามนะคะ ผักไม่ประสบความสำเร็จนะคะเพื่อนๆนี่คือถั่วนะคะเพื่อน ลมพัด ดูนะคะ ลมพัดแรงมาก ผักไม่งามนะคะ ผักตายนะคะ ปีนี้นะคะเพื่อน ตายเกือบหมดนะคะ ก็มีผักแค่นี้เองนะคะเพื่อน แล้วก็จะเป็นแปลงถั่วนะคะเพื่อนๆนี่ก็ถั่วนะคะ กุหลาบแคระนะคะ สีชมพูอันนี้สีขาวนะคะเพื่อน ทำคลิปยาวนะคะเพื่อน เพื่อนๆขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ก็เพื่อนๆชมเท่าที่ชมได้นะคะเพื่อน อันนี้คือดอกไม้ที่บ้านยายนิดนะคะรอบรอบบ้านนะคะ ดอกอันนี้สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยๆนะคะ ส่วนนี้เป็นสีขาวนะคะเพื่อน สีม่วงตรงนั้นนะคะ นี่สีขาว สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้ยายนิดถ่ายลงคลิปแล้วนะคะอันนี้ คลิปสั้นแต่ว่าไม่มีใครดูเลย ยายนิดก็เห็นความสวยของดอกไม้ก็ถ่ายนะคะ เสียดายเดี๋ยวฝนก็ตกเขาก็จะ ร่วงโรยนะคะเพื่อนๆดูนะคะดอกไม้หน้าบ้านนะคะอันนี้คือดอกไม้หน้าบ้าน สวยมาก มันก็จะมี ดูความสวยงามของเขานะคะเพื่อนสวยมากๆเลย สวยจนน่าเสียดายถ้าฝนตกแล้วเขาก็จะร่วงโรยนะคะ อันนี้ก็สวยมากเหมือนกันค่ะนิ่มนะคะจะเป็นแบบที่นิ่ม นี่คือดอกฝิ่นนะคะเพื่อน สวยมากเลยค่ะ จะมีเสียงเครื่องตัดหญ้านะคะเพื่อน ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ดอกไม้บ้านยายนิดก็ยังไม่บานดีนะคะ ไอ้ที่บานก็บานร่วงโรยไปแล้วก็มีแยะนะคะ อันนี้ก็คือจะเริ่มบานใหม่นะคะ